อ่ะขึ้นมายกที่สามนะครับ คู่รองครับเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองอังคารที่สิบเจ็ดตุลาหกหกครับ มุมแดงนี่เพชรกาก้าครับน้ำเงินมณีแดงนะครับขึ้นมายกสามราคาก็เบียดเบียดแล้วครับ เหมือแดงเหมือเงินประมาณนี้ครับ วงในครับ ได้ไม่ได้ครับพยายามเลื้อยไปยังเนี่ยครับ ดูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับกรรมการก็จับแยกมาก่อนแล้วครับ หมัดหนึ่งสองเตะขวาครับมณีแดง หมัดขวาต่อยลำตัวครับเตะซ้ายคืนมาครับเพชรกาก้า ยกที่สามครับโอ้โหแข้งนี้ครับ เตะโยนมาเลยครับ เตะขวาเพชรกาก้าคืนมณีแดงไปหมัดขวาลำตัวครับมณีแดงเพชรกาก้าเตะซ้ายหน้าเตะขวาหลังมณีแดงเตะได้เพชรกาก้าจับจะเทเทไม่ได้ เตะมาเตะคืนครับเกี่ยวได้เตะคืนอ้าวแข้งขวามาโต้คืนโอ้โหคู่นี้ แม่ถึงอาวุธเลยแล้วครับถึงอาวุธเลยครับคู่นี้ครับ เตะซ้ายมาครับมณีแดงจะคืนก็จังหวะแหมมันไม่ได้อีกครับ แข้งขวาของมณีแดงเพชรกาก้าเตะขวาเตะซ้ายมณีแดง ได้ขวาขึ้นไปครับจังหวะแข้งที่สองของเพชรกาก้าเตะหลุดนะครับ เตะขวามาครับเตะขวาเพชรกาก้ามณีแดงโยนเข่าไปเลย หมดยกที่สามครับหมดยกที่สามนะครับ